สวัสดีค่ะ หายเกมเศรษฐีไปนานเลยว่าไปติดเกม Dead by Daylight เนี่ยแล้วก็แบบ ยังไงอะเล่น เล่นเล่นอันเล่นแต่เกมนั้นแล้วก็ทำงานด้วยเลยไม่มีเวลานะคะ เกมเศรษฐีก็งดไปเลย <laughs> ลืมไปเลยว่า แคสเกมนี้ด้วย <laughs> ขนาดเล่นต่อรอบอะยังไม่นี่เลยอะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยวันวันหนึ่ง ยังไม่ถึง5รอบอะอันนี้ก็เอาอีเจี๊ยบมาเล่นนะคะพอดีมันเป็นไก่ก็เลยแบบเอ้ยอัดคลิปดีกว่า ไออีเจี๊ยบเล่มด่วนนี้มันดีอย่างนะสำหรับคนที่เก็บแต้มคุณไอเก็บทองอะคุณไม่ต้องรอแบบ อะไรอะคุณไม่ต้องรอไอเมืองไม่ใช่เมือง เทศกาลแบบคูณสองอะไรเลยอะคือไอ้ทองคูณสองอะตอนนี้คุณก็ได้เนี่ยใส่เก็บ40,000 40,000ตลอดอะ คือถ้าไม่40,000ก็30,000กว่าอะ ไม่ต้องแบบรอแล้วค่ะ นั่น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  กำลังจะบินไปดูด บังอาจนักทำไงดีถ้าจะทำน้ำแข็งมันก็ต้องไปโดนเมืองมันเพราะฉะนั้น ซื้อเมืองมันดีป่ะ เอออันนี้ก็ได้บิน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  นึกไม่ออกเราไปไหนดี เมืองนี้ก็ได้ แต่จริงๆน่าไปเอาโกดังน้ำแข็งมากกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มันมีย้ายไปเมืองแพงป่าวะโอ้ยมีคู่มือไก่ด้วยบอกเลยว่าไอ้ตัวที่มีคู่มือไก่นี่อย่างเสียว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนดีวะ เท่านี้แล้วกัน ยังคิดไม่ออก บินโอ้โหไม่บินเลยอะ จะมีเงินซื้อแลนด์มาร์กไหม อายุแสนหนึ่งแสนหนึ่งนี่ไปบินไม่ได้ปะใช่ไหม ขนาดบินมันยังตั้ง250อะ โอ้ยอันนี้ก็ไอ้นี่เกิน โอ้ย เสียวอะ เออ ปิดเมืองมันดิ เออ <laughs> เอาเข้าไป <laughs> เออทำไงดีอะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาเล่นกันมาขนาดนี้แล้วอะไซเล่นมั่ง หกปะ เออไม่ใช่มูฟไปเมืองมันนะ อะแช่แข็ง
ที่แช่แข็ง
หนึ่ง สอง แล้วก็ สามอันนี้แล้วกัน อ้าวจริงๆน่าจะปิดเมืองนี้มากกว่า ไอเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะได้ลื่นไปได้ปะโถ
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ย
ตาฉันแล้ว
จะไหวไหมเนี่ย
9
เอารูดหมดเลย ปืด เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห240โคตรเสียว <laughs> ไม่ต้องมายิ้มเลย
8
อี
เสี่ยงดวง
น่าจะทำอะไรอันนี้นะ ได้แล้ว อุ้ยสีอะไรวะ อ๋อ โอ้ยโดนด้วย ร้องไป ไปไหนดีอะ12แล้วกัน โหไม่ถึงอะ12ไปถึงนี่บินไปดึงให้หมดได้เลยเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
ตาฉันแล้ว
อ้าวอีกตัวหนึ่งเขาอยู่เมืองไหนอะ
Double 2
น่าสงสารมาก
Double 10
ซื้อได้แค่นี้
ตาฉันแล้ว
บิน
Double
บิน นั่นแหละดีมาก เย่เงินพอบินนะคะ มีอยู่1,700,000
9
ขอบใจจ้ะ
เจ๋งอะ
184M เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
อ๋อ อีกคนนึงไปไหน จะไปไหนอะ เขาก็ไปนี่ไง ไปสวรรค์แล้ว อันนี้ถึงเปล่าวะ สมควรจะถึงนะ
ใช้การป้องกันไหม
เออ น่าจะพอแหละ
ไม่นะ ยึดพื้นที่
คิดเข้าข้างตัวเองมาว่าน่าจะพอ อ้าว มีโอกาสชนะลายด้วยนี่นา หูแจ่ม หูแจ่ม จะได้ไหมอ่ะ เสียว
แพ้แล้ว
double double ไม่ได้ อ่ะ ก็ได้บินอยู่ดีนะคะ เขาน่าจะพยายามไปปิดเมืองเราหรือเปล่า
10
นั่นไงกะแล้ว ไอ้ทำไงดี เราจะแก้เกมยังไง นั่นไง
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
อุ้ย เกือบบินไปตกนะ ก็คงต้องเป็นแบบนี้อะมันมีทางเดียวอ่ะ ถ้าอยากชนะ เพราะว่า ใจก็ไม่สามารถ อ๋อ จริงๆไม่น่าไปลื่นลงบนนี้เลย เพราะว่าการเขามาปิดอีก เดี๋ยวต้อง ดูตามใหม่ คือ
9
โอ้ย โอ้ย อย่า เคืองมาก บอกเลยเคืองมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ด้วยสภาพนี้แล้วจะไปชนะได้ยังไง ยัง
2
นึกภาพไม่ออกนะคะ
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
ทำไงดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
แช่แข็งก็ต้องแช่แข็งเมืองเขาอะ
เลือกพื้นที่แช่แข็ง
แล้วบินไปตกเมืองเขาให้ได้ จากนั้นก็แปะเมืองนี้ เมืองนี้ เพราะว่ากลัวตกค่ะบอกเลย เกาะคูณ16 16M ใจใจมาเถอะแหม หล่อนก็มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะ
2ตาฉันแล้ว
ดับเบิล2ได้ไหม โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง 10 20M เนี่ย 19M เอง
ตาฉันแล้ว
นิดเดียว ดับเบิล ตกไปเลยนะคะ เหลืออีกไม่กี่ตา <laughs> ไม่รู้จะชนะยังไง เพราะว่า เขาเมืองแพงมาก เอ้ยไม่ใช่เขามีเงินเยอะมาก ตอนแรกที่เคยถามว่าแบบ ไอ้นี่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอีกคนนึงมันล้มละลายไปแล้วนะคะ ไปยังคริสตัลน้ำแข็ง โอ้ยมันเลือกสร้างได้ด้วยเนี่ย ในช่องเนี้ย เรื่องแช่แข็งเลย เฮ้ย
Double
ใจคอจะไม่ให้มีเมืองบ้างเลยเหรอ มา ทอยกัน
8ตาฉันแล้วคริสตัล
10
Double 10
แจม จะชนะยังไงนั่นดีคะ
Double
มันเป็นปัญหามากเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คือเขามีเงินเยอะอยู่แล้วไงเขาไม่ต้องแคร์ไงเล่นไปเรื่อยๆยังไงเขาก็ชนะซายอยู่แล้วอะ ไม่ต้องกลัวเลย
สร้างแลนด์มาร์ค10
ใส่มา
เย
เอาได้บินอีกอะดูดิดูความ
้ ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
ฉันจะไปแตะเมืองเขาไม่ได้เลยนะ ยังไงดีวะ โห อยู่ตรงไหนก็อันตราย งั้น เอาเป็น ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วก็ เลือกไปไหนดี
เลือกพื้นที่รับพลังคริสตัล
เลือกกลับมาเป็นเมืองนี้
พลังคริสตัล
เพราะอย่างน้อยก็ย้ายเมืองแพงมาไว้ที่เราก่อนนะคะ ไปตกเมืองเขาแล้วเจ๊งกระบง
ตาฉันแล้ว Double
อ้าว แจม เมืองเราเปิดแล้ว
ตาฉันแล้ว
ไหนดี เบิ้ล2
Double
เบิ้ล 4ใช้ได้
4
ใช้ได้
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า ถึงไหมนะ
Double 8
บายบาย อ้าว อ๋อ ไม่บายบาย <laughs> อันนี้ 16 กี่ M เอ่ย
Double 12
167 M
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
มันก็มีโอกาสอะไรไม่มาก ก็ต้องลองเสี่ยงนะ วิธีนี้ เอาเป็นเมืองนี้นะคะ
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่แช่แข็ง
แล้วก็แช่แข็ง ตรงนี้ 1 ตรงนี้ที่เรายืน แล้วก็อันนี้ เผื่อเขาออกมาโดนนะคะ
10
ใช้ได้ ฉีกไหมอะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ฉีกไม่ได้ด้วย ริยำจริงๆ ทำไงดีวะ งานหยาบแล้ว
Double 2
โอ้ย โดนดูดอีก เบิ้ลอีกที
ตาฉันแล้ว 11
โอ้ย คูณ8อ่ะ
ไม่นะ
โอ้ย ยังดีนะคะ ได้บิน ร้องไห้กัน
11
ร้องไห้ เสแสร้งทำเป็น
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
ไซก็ยังมีทางเลือกไม่มากเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้อง ทำอย่างนี้แหละ เพราะว่า
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่แช่แข็ง
แช่แข็ง อันนี้ อันนี้ อันนี้
3
นั่นไงกะแล้ว หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดเว้ย
ตาฉันแล้ว
โห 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 อันตรายว่ะ 12เลยดีกว่า โอ้ย 9แน่เลย
6
6 ปักปักปัก บิน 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 บินไหม
ใช้การป้องกันไหม
ใช้ก็ได้
ใช้การป้องกัน
นั่นไง ที่เราใช้แล้ว
ไม่นะ
<sighs> เสียหมด ไม่เป็นไร อันนี้เท่าไหร่ 670M อ่ะ หวังว่าเขาจะตกอะค่ะ
6
น่าดูดิ เขาไม่ตกอีกแล้วอะ ดวงโคตรดีอะ นั่นไง นั่นไง
ตาฉันแล้ว
เอาแบบนี้หรอ คือกะว่าตัวเอง 9ดีกว่า ถ้าไม่9ก็11ไปเลยอะ
5
โอ้ยยังดี น้ำตาจะไหล กลัวมาก <laughs> เย่ บอกแล้ว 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 บอกแล้ว
ว้าวชนะแล้ว
บอกว่าเขาจะไปลื่นโดนน้ำแข็งบ้างนะ ไอ้คูณ80เนี่ยจะได้ไหม ดูสิจะได้ไหม
Double 12
ดวงมึง
เสี่ยงดวง
อ้าว บาลังคิสตัน อันนี้หรือเปล่า อ้าว อ๋อ เขายังมีโอกาสอยู่นะ เขายังมีโอกาสอยู่นะ หรือเปล่า มีไหม
11
เออ นั่นแหละ ตกไปเลย เอาบินอีก
ตาฉันแล้วตาแล้ว
เออ ตานี้คงต้องยอมอ่ะ เพราะว่าแบบ เฮ้ย ไม่ต้องยอมก็ได้นี่ จำเป็นต้องยอมอ่ะ ลองดู
Double
เออ 10
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
คืองี้
เลือกพื้นที่แช่แข็ง
ไปดูอันนี้ ปิดอันนี้ แล้วก็อันนี้
ตาฉันแล้ว
แล้วไฟก็ทอยเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ให้ลื่นไปตกเมืองเขานะคะ แล้วก็ดึงออกมา ถ้ายังบินอีกก็ยอมอ่ะ คือมันดวงเห็นไหม อีอี อีอี 800M นะคะ ชนะในตาเกือบสุดท้ายอ่ะ โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
ได้เท่าไหร่เอ่ย เห็นไหม 40,000 มันเก็บ 40,000 ตลอดอะ ถ้ามันชนะเยอะๆนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ต้องไปรอเทศกาลคูณ2อะไรอย่างนี้ทั้งนั้นอะ แบบนี้สบายใจมาก เดี๋ยวไปดูซิว่า ยังไม่เล่นนะคะ เดี๋ยวจบตอนนี้ก็จะไปทำงานแล้ว อี อี แหมพูดแล้วเขิน อีเจี๊ยบมันดีตรงเนี้ยแหละ คือต่อให้มันไม่มีไอ ออฟอะไรอะออฟตัดนางฟ้าก็เหอะคุณก็ไปหาออฟแบบ เครื่องรางอันอื่นที่มีก็ได้อะค่ะ แนะนำเลยว่าแบบดีสนุกนะคะ เล่นแบบนี้ไม่ต้องรอแบบ ไม่ต้องรอทองมาคูณมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าชนะเยอะๆอย่างเงี้ยยังไงมันก็ได้แบบเพียบอ่ะประมาณแบบ30,000กว่า40,000 30,000กว่า40,000 ได้ตลอดนะคะ
มาเลยมาเลย
เป็นตัวที่เล่นได้คุ้มค่ามาก อันนี้ที่เข้ามาห้อง business เพราะว่าอะไร เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วค่ะ แล้วก็ให้มันเล่นออโต้ไปนะคะ จะไม่ค่อยเล่นแบบนี้ แบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะ มันไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยต้องเล่นแบบนี้ไปนะคะ ใครที่คิดถึงกันก็ขอบคุณมาก คนที่จะให้ แอดไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ทิ้ง ID ไว้นะคะ ใส่ไม่ลง ID ตัวเองนะ แล้วก็ ถ้าเกิดแบบเจอว่างก็เดี๋ยวจะไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ค่อยว่างอ่ะ จะไปแบบไปอีกทีก็คือต้นเดือนหน้าเลย ทำเหมือนมีคนอยากเล่นด้วยเยอะ <laughs> นะ ถ้าเล่นก็เดี๋ยวแบบลงคลิปด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะ เมื่อไหร่มันจะเข้าไปเนี่ย
เริ่มเกม
เล่นอย่างเยอะมากวันละ5ตา5ตานะคะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ๊ยกาเชลป่ะ โอเค งั้นไปละ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฝากกดติดตามเพจใน Facebook ด้วยนะ ชื่อเดียวกับ ในคลิปเลย เอ้ย ชื่อเดียวกับใน channel เลย